จะเห็นว่าจุลินทรีย์ชีวพันธุ์ผมเนี่ยเมื่อมีเกษตรกรเนี่ยใช้เคมีแล้วเอาไม่อยู่นะมีสารเคมีตกค้างในดินมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราตกค้างในดิน และเอาโรคไม่อยู่โดยเฉพาะโรครากเน่าเนี่ยนะเอาไม่อยู่เนี่ยเอาคีโตเมียมไปใช้เนี่ยไปใช้ได้ทันทีไม่ต้องไปรอ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเพิ่งจะฉีด ไอ้เคมีไปเมื่อวานเดี๋ยวต้องรออีก2 อาทิตย์ถึงจะมาฉีดคีโตเมียมไม่ต้องฉีดเลย ฉีดได้เลย อันนี้ทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ เพราะเราคัดสายพันธุ์จริงๆนะตั้งแต่คีโตเมียม ตั้งแต่ไอ้ตัวจุลินทรีย์ปรับสภาพดินไล่มาถึงจุลินทรีย์ทุกตัวเลยเนี่ย ผมทำการวิจัยนอกจากจะค้นหาสารออกฤทธิ์ว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไรแล้ว ผมยังคัดสายพันธุ์ที่มีความต้านทานต่อยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเชื้อราในกลุ่มต่างๆ เกือบทุกกลุ่มเลยนะแล้วก็ คัดสายพันธุ์ที่มัน สามารถเจริญ ในปุ๋ยเคมีได้ ปุ๋ยก็คือจุลินทรีย์เราไม่ตาย รวมถึงคัดสายพันธุ์ที่สามารถเจริญเติบโตในช่วงอุณหภูมิตั้งแต่ 7 องศา 8 องศาถึง 40 องศานะไม่ตายเหมือนกัน แล้วก็ pH ในดินเนี่ยก็คือตั้งแต่ pH 2 3 ถึง pH 8 เนี่ยจุลินทรีย์ที่ผมวิจัยไม่ตายเพราะคัดสายพันธุ์จริง ๆ เพราะฉะนั้นในการเอาจุลินทรีย์ที่ผมวิจัยไปใช้เนี่ยมันจะแตกต่างจากคนอื่น อันนี้ต้องบอกพวกเราว่าเป็นงานวิจัยของใครของมันจะเอาไปอ้างอิงไม่ได้นะครับ